เฮ้ย
รับสมัครจำนวนมากตอนนี้ฟาร์มกำลังรับสมัครจำนวนมาก ใครที่กำลังสนใจติดต่อเข้ามารับสมัครจำนวนมาก รับสมัครลูกค้า ตอนนี้เรากำลังรับสมัครลูกค้าจำนวนมากใครที่สนใจอยากจะได้แพะไปเลี้ยงติดต่อเข้ามาเลย เน้นแถมอย่างเดียว ซื้อตัวใหญ่แถมตัวเล็กซื้อตัวเล็กแล้วก็แถมตัวใหญ่ซื้อตัวใหญ่แล้วมาแถมตัวเล็กซื้อตัวเล็กแล้วมาแถมตัวใหญ่
ผมจบตอนไหนวะเนี่ย
ใครที่สนใจทักเข้ามาเลยสมมุติว่าถ้าซื้อแม่แพะบอร้อยของเราเนี่ยอย่างเงี้ย ปีหนึ่ง พร้อมทับ แถมตัวเล็ก ตัวเล็กก็อาจจะเป็นตัวประมาณนี้นี่ หรือถ้าเอาเป็นพ่อพันธุ์ร้อย นี่พ่อพันธุ์ตัวนี้ อายุ6 เดือนเนี่ย นี่ตัวนี้ ก็จะแถมอีก แถม ตัวเมียเลือดสูงอะ โปรโมชั่นอันนี้อายุ6 เดือนชื่อเจ้าฮามัสถ้าใครซื้อฮามัสเนี่ย คู่เลือดร้อย แถมตัวเมียเลือดสูง เป็นเซ็ตเริ่มต้นเลี้ยง Beginner Farmer on the แพะ
ชื่อยาว
ดูมันดิ ติดต่อเข้ามาเลยใครที่สนใจดูเลือดร้อยตัวใหญ่แค่ไหน อ๋อเหอ
โอ้โหดังดัง
เป็นยังไง
เฮ้ย
เจอกัน